สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมอีกเช่นเคยกับรายการพาโลกฮวงจุ้ย วันนี้ท่านผู้ชมครับจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องตัวเลขที่มีความสำคัญในเรื่องของสายเมตตามหานิยมและมีคนรักนะครับฉะนั้นบางครั้งนะครับหลายคนบอกว่าอาจารย์เคยพูดมาแล้วหลายคลิปเรื่องของเมตตามหานิยมผมเคยพูดไปแล้วครับเช่นตัวเลขกลุ่มนี้ครับ23 24 26 หรือ 29 ก็ได้เป็นตัวเลขกลุ่มที่มีความเมตตานะครับหรือใครเห็นพบเห็นก็จะมีความเมตตาแต่ยังไม่พอใจบางท่านครับบางท่านบอกอาจารย์ให้มันแรงกว่านี้ได้ไหมอยากจะให้มันแบบว่าแรงๆกว่านี้ต้องทำอย่างไร จึงมาแนะนำวันนี้เพิ่มเติมนะครับว่าตัวเลขกลุ่มที่เพิ่มเติมในเรื่องเสน่ห์ได้อย่างดีที่สุดคือเลข2นั่นเองเลข2หมายถึงดาวจันทร์อ่อนหวานนะครับเป็นคนใครเห็นก็จะมีเมตตามหานิยม ฉะนั้นจึงหมายความว่าดังนี้ครับวันนี้จึงมานำเสนออย่างนี้นะครับว่าเลขถ้าหากต้องการความอ่อนหวานแบบเรียกว่าหวานจริงๆเฉียบเลยหวานเจี๊ยบเลยนะครับนั่นคือกลุ่มตัวเลข22ติดกันให้ได้ในเบอร์โทรศัพท์1ชุดเช่น22 224 226 หรือ229ก็ได้ครับนี่คือความหมายเบิ้ลเข้าไปอีกนะครับฉะนั้นเรียกว่าเป็น double แห่งความเมตตามหานิยมนะครับหรือเป็นการมีเสน่ห์เพิ่มเติมนั่นเองครับเสน่ห์ตรงนี้หมายถึงอะไรครับเราบางครั้งบางคนอยากให้ครูบาอาจารย์รักอยากให้พ่อแม่รักคุณลุงคุณป้ารักไปไหนก็มีคนทักนะครับมีแต่คนเมตตามหานิยมหรือเพื่อนฝูงก็รักหรือคนรักก็ชื่นชอบนั่นเองนะครับหรือค้าขายเวลาเราไปค้าไปขายอะไรก็ตามทีนะครับคนเห็นเราก็จะดูเหมือนคนอ่อนหวานเข้ามาทักเข้ามาซื้อของนั่นนะครับท่านผู้ชมครับจึงหมายความว่าเลข2จึงมีความสำคัญนะครับลองไปใช้ดูนะครับว่าเลข2ถ้าหากต้องการความมีความเมตตามหานิยมหรือต้องการที่ไปไหนแล้วก็ให้คนเมตตามากๆนะครับก็ใช้กลุ่มเลข2ครับอย่างที่กล่าวไปนะครับท่านผู้ชมครับเวลาหมดแล้วนะครับลองดูหมายเลขโทรศัพท์ลองจัดดูนะครับถ้าหากหาไม่ได้จัดไม่เป็นถ้าต้องการเบอร์ดีๆทักไลน์มาหาผมยินดีให้คำปรึกษาเรื่องเบอร์โทรวางใจผมธ.วิโรจน์ 789 168 วันนี้สวัสดีครับ